ต้องทำยังไง ก็สามก็บางว่าสีต้องมาก็ไม่ได้ไอ้นี่มันเป็นไปได้ไงไม่มันเป็นตัวแล้ว เมลานะอีเมลาเมลาสู้เขาสู้เขาสิว่าเมลานะอีเมลาเมลา เมลานะอีเมลาบอกแล้วก็เรื่องกันเพื่อนบ้างนะอีเมชี่หยุดได้ไหมไม่งั้นกูรับตามแล้ว โอ้ยเมาแล้วก็
ของแท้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 แท้หวานแค่นี้นะของแท้แท้หวานกูน่ะของจริงกูน่ะของแท้มึงต้องโดนสตีกูแน่ๆ
เอาไปคุณลงสักอายเอาใดโอละดาเอามาน้องมาเป็นพันยาของได้ไว้ จะมาเป็นรถไฟ จะมาเป็นรถไฟไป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  จะเป็นรถไฟบอกจะมาไม่เกี่ยวมาน้องเกี่ยวเกี่ยวใส่ใจใจเอาเป็นแน่นอน
เปลี่ยนแปลงเป็นแดนสวิตเซอร์แลนด์มีของล้ำค่าเชิดหน้าชูตาและต่างแดนเป็นเรื่องเล่าขานหมู่บ้านสีโพนทอง ควรค่าหวงแหน ที่โคนน้ำที่เชียงคาน สืบสานเรื่องราวยืนยาวมา300 ปีน่าเศร้าแห่งนี้จนเกิด ให้จัดงานในหน้างาน ที่โคนน้ำ ที่จากน้ำเลยความ ที่โคนน้ำ ตามอากาศโคเขียนให้ดูเกรงขามหากทิ้งความใหญ่ดูเหมือนใจ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เหนื่อยปานใดก็ยังมีแห้งขอบคุณอยู่ไปมาเลย
การละเล่นเป็นเอกลักษณ์และ ขึ้นชื่อ สืบมาจนถึงปัจจุบันถือวันแรม1 ถึง 3 ค่ำเดือน 6ของทุกปี มีหมู่บ้านที่เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น 15 หมู่บ้านครับ โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานดังนี้ 1 เพื่อส่งเสริม
ต้องทำยังไง ว่าสามก็ฟังว่าสี่ก็มากูไม่ไหวไอ้นี่มันเป็นไปได้ไงอีเมมันเป็นอะไร เมลอนนะอีเมลอนเมลอนสู้เขาสู้เขาสิวะเมลอนนะอีเมลอนเมลอน บอกแล้วก็เรื่องเก่งใจเพื่อนๆบ้างนะอีเมที่หยุดได้ไหมไม่งั้นกูร้องตามแล้ว
การจังหวัดเลยประธานในพิธี ส่วน ครับกับผมนายวิชิต พันวิทย์ครับสภาวัฒนธรรมตำบลนาซ่าวพร้อมคณะกรรมการ จัดงานและผู้นำ
ตั้งใจจริงนะครับ อยากจะมา ด้วยตนเองนะครับน้องประชาชนนะครับ เพราะว่าวันนี้ท่านติดภารกิจสำคัญนะ